領域展開。無量空処。ここは無下限の内側。知覚、伝達。皮肉だよね。全てを与えられると何もできず。じゃ、じゅうびょうだ。じゅうびょう経ったら戻っておいで。でも。大丈夫。僕最強だから。弱いの。頑張れ頑張れ。
範囲領域。
弱いの。頑張れ頑張れ。
範囲領域。
เอาละครับวันนี้มาอยู่ในเกม Roblox นะครับ ในชื่อ map ที่ชื่อว่า Chaos Timeline นะครับผมก็ออกแนวเหมือน เอ ยู ที ประมาณนั้นแหละประมาณนั้นมันเลือกตัวละครมาใช้ได้เหมือนเอามาเล่นทดสอบกันเฉยๆแต่ยังไม่มีระบบอะไรมาก แต่ตอนนี้มีระบบ rank อยู่นะตัวละครสามารถกดเลือกได้เลยกด M นะฮะในการเลือกโทรศัพท์ก็มีนะฮะเล่นได้นะฮะอ่ามาดูวิธีตัวโซโล่เลยแล้วกัน ตัวแรกนะฮะกด Q ได้ stand นะฮะในคอมตามที่นำมาดูที่ skill ตีปกตินะฮะเป็นแบบนี้นะโอเค ไม่ได้รู้ล้าอะไรมากดูอีกทีนะปล่อยประมาณห้าฮิตประมาณนี้ ก็จะมี damage บอกเลยเท่าไหร่เท่าไหร่ต่อมาต่อไปนะครับ skill แรกครับ skill E โอล่านะครับ ก็ได้เดินต่อไปได้นะทุกคนมันก็จะเก๊กค่าไปโอเคต่อไปครับ skill R ครับโอล่า punch หมัดหนัก heavy punch นั่นแหละประมาณนั้น skill T นะฮะ inhale นะฮะดูด skill Y ครับ skill Y นี่น่าจะเป็น Star Bringer ครับชาร์จปึ๊บนี่ครับตัว U ไม่มีนะ ต่อไป skill F เป็นป้องกันนะฮะ มี guard break หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อันนี้ของโกโจน่าจะเป็นป้องกันแล้วนะ skill G นะฮะเป็นโอลาโอลานะ มันก็โอลาหมดแล้วเลย เป็น skill จับนะฮะ ต่อไป skill H ครับ The World นะครับ ก็ไม่มีท่าอะไรเสริมก็มีท่านี้ กด C นะฮะจะเป็นการสไลด์นะฮะวิ่งแล้วก็สไลด์ได้ นี่ฮะ กด C ไอ้เชี่ยนี่ก็ลองโกคูแบ็กก็ยาวๆเลยสัตว์ ต่อไปตัวต่อไปครับ ตัวที่ผมจะพูดถึง กอนฟรีครับ มันเฟี้ยวดีครับกอนฟรี ดูที่การโจมตีปกติครับทุกคน โอ้ก็เท่อยู่นะ ตีประมาณห้าฮิตทุกตัวเลย ไว skill E ครับ ขวานเบ็ดไปนะฮะน่าจะเป็นแบบ ตามติดตามศัตรูหรือเปล่าผมขอลองก่อน ว่าใครยัยบ้า ผมขอเปิดเสียง map แป๊บนึงนะ ซึ่งคนดูจะไม่ได้ยิน กด E นะฮะ นี่ฮะจะยากเดือมาหาให้ skill R ครับ ชาร์จหมัดเอ่อน่าจะเรียกว่าค้อนนะหมัดนี้ ส่วน skill T นะฮะ กรรไกรครับ skill Y ครับ กระดาษนะฮะจะยิงระยะไกลได้ตัวนี้ เอ่อรอแป๊บนึงนะขอรี skill ใหม่แล้วกัน skill R เป็นค้อน skill T เอ้ย skill Y เป็นกระดาษนะฮะยิงไปได้แต่ยังไม่แม่นเท่าไหร่ ไปครับ skill F เป็นป้องกันเหมือนเดิม skill G ไม่มี skill H ไม่มีนะฮะล่างนี้ กอน K มีสองล่างนะฮะให้กด K A กับ Q กอนฟรีกนะฮะจะเป็นเป็นกอน K ครับกอนคาเงนั่นเอง นี่ฮะจะเป็นแบบนี้นะฮะ ถามว่า damage มันหนักขึ้นไหมก็ไม่ได้เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ครับ เพิ่มมาจากห้าเป็นหกประมาณนี้ damage โจมตี แต่ skill เปลี่ยนแปลงนะฮะ skill E ครับ หมัดชาร์จครับอืมนี่ฮะจะเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรดีวะ กระดาษไม่ได้ไกลขึ้น skill G ไม่มี skill F ไม่มี skill G ไม่มี skill Z ไม่มี skill อะไรไม่มี skill E น่าจะดีสุดนะฮะ แต่มันก็ไม่ได้แรงอ่ะไม่รู้เป็นไรอ่ะไม่เข้าใจเหมือนกัน เออ ตัวไม่ได้โหดนะฮะตอนเค ตัวต่อไปเลยครับ โกคูแบ็กตัวนี้แนะนำเลยเอฟเฟกต์สวยดี โจมตีแตกต่างจากตัวเดิมไม่ไปดูกัน เปลี่ยนแปลงครับ โอเค skill E ครับ skill E ไม่มีนะ skill R เป็นอะไรไม่รู้สลับตัวประมาณนั้นอ๋อเคาน์เตอร์โอเค skill T ครับเป็นพลังคลื่นเต่า ไม่แนะนำให้เปิด Caps Lock นะฮะ skill Y ครับ พลังคลื่นเต่าแบบดำๆยิงพลังสีดำประมาณนั้น skill U ไม่มีนะครับ skill F ป้องกัน skill G ไม่มี skill H ไม่มี มีอีกร่างนะครับเป็นซุปเปอร์ไซยาบลู นี่ฮะ เอ้ยซูเปอร์เซียบู <laughs> ซูเปอร์เซียโรซี่ครับ ขอไปเลยครับถ้าพูดผิด ตีปกติเหมือนเดิมครับ โอ้โอ้อันนี้มียิงพลังโอเค skill E ครับ สไลด์นะฮะโอเคสไลด์ฮาไคโอเค ต่อไปสตีครับพลังคลื่นเต่านะไม่แนะนำให้เปิด Caps Lock ตัว Y เรียกสมัตออกมาช่วยตีนะแล้วก็โยนลูกบอลกิมจิใส่ปุ้ม ร่างนี้ใส่โบทาราแล้วนะแต่ยังไม่รวมร่างนะฮะ ต่อไปครับ skill G โอเคฟูไร วากาเยบะ มันเป็นท่ายิงเฉยๆนะฮะเดี๋ยวลองมาอีกทีนึง นี่ฮะประมาณนี้ ที่เหลือมันแค่โชว์ท่าโง่ๆนะยิงอะไรทุกอย่างไม่แน่ใจต่อไป skill H ครับเป็นท่าไม่ตายนะฮะ นี่ฮะท่าไม่ตายเอฟเฟกต์ดีครับ นี่ ตัดตัวขาด <laughs> ไม่ได้ตัวลงไปครับตัวนี้ผมแนะนำครับ Accelerator โคตรโหดผมบอกเลย มันโจมตีปกตินะครับมาดูกันนะฮะ เอ่อไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร เออเคาน์เตอร์ปะทุกทุกคนลองลองโจมตีพี่หน่อยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะยังไม่ขึ้นปะ เอ้า อ๋ออันนี้เป็น บอทบล็อกเดินตีแล้วมันจะขึ้นบล็อก ขอลองหน่อยบูม โอเคปกติไม่มีอะไรตีห้าฮิตเหมือนกัน ไปครับ skill E ครับ จับมาแล้วดูด แล้วก็โยน damage แรงนะผมว่าแรงนะแรงก็โคตรเลยต่อไป skill R ครับเหยียบพื้น แล้วก็เอาหินไปจับ ต่อไปครับ skill T skill T ไม่มีก็ skill Y มีครับเหยียบพื้นให้ลอยขึ้น skill T ไม่มีนะครับ skill F ป้องกันป้องกันเป็นโล่แบบนี้เลยนะฮะเฟรมลงโจมตีหน่อยโอเค ได้ ต่อไป skill G ครับ ไม่มี skill H ไม่มี มีสองร่างนะฮะ Accelerator ครับก็เปิดร่างเลยครับกด Q ครับ เอ้ยไม่ใช่ร่างดิมันคืออะไรวะ ต้องกดค้างวะ ไม่ใช่เหรอ เราต้องเลื่อนโลก่อนนะครับทุกคน ลืมลืมลืมต้องเลื่อนโลก่อน แปลงร่างได้ยังวะต้องรอ skill ดี cooldown อ๋อกดตัว H นะฮะแปลงร่าง Accelerator เข้าโหมดข้างครับมันปีปีกขึ้นครับแล้วก็จะโหดขึ้นแล้วก็จะมีข้างบนสีม่วงครับ มาดูกัน skill Q มีไหม skill Q ไม่มีนะฮะตอนนี้โอกาสอากาศรอบข้างจะเป็นแบบเอ่อแรงโน้มถ่วงประมาณนั้น skill R ครับไม่มี skill T ไม่มีเอ้ย skill T มีอยู่ทุกคนเป็นหัวเราะ ตัว Y มันเหยียบพื้นเหมือนเดิมตัว T จะเป็นหัวเราะนะฮะสำหรับโหมดนี้ ต้องกดค้างไว้นะตัว T รอแป๊บนึงนะครับทุกคนเริ่มจะลดไปเรื่อยๆนะครับถ้าเปิดโหมดนี้ หัวเราะเฉยๆก็อันนี้ครับเลื่อนลดครับดูกัน skill มันโกงนะผมว่า ต่อไปครับ skill F ป้องกันเหมือนเดิม skill G ครับ skill G ไม่แน่ใจว่ามันใช้ได้หรือเปล่า กดตัว H ครับ ลูกบอลสีม่วงจะลอยลงมาครับมาแล้วครับ ใช่หรือเปล่าวะ <laughs> ไม่มาวะทุกคน สงสัยยังไม่มายังบั๊กอยู่ skill R ก็ได้นะครับกดแทนตัว T ยังเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่รอบๆเวกเตอร์มันทำให้เป็นแรงโน้มถ่วงแบบหนักมาก แล้วก็ตายไปนะฮะถ้าเลือดหมด ตัวต่อไปครับ The World Over Heaven ตา ดีโอนั่นเองวิถีสวรรค์นะครับ โผล่มาในเกมนะไม่มีใน ในแอนิเมชันหรือในมังงะนะฮะ ต่อยธรรมดา ไม่มีอะไรมากมายห้าครั้งที่ฮิตเหมือนกัน ต่อไปครับ skill E ครับโอนหมูดำหมูดำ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 ครับ ดีกว่าโจทาโร่นะสำหรับผม skill R ครับไฟพุ่งเหมือนเดิม skill T เป็นโยนมีดนะฮะ skill Y เป็นหมัดสายฟ้า skill U ไม่มี skill F เป็นป้องกันเหมือนเดิม กดตัว G จะเป็นเอ่อยังไม่มีแต่ตัว H นะครับจะเป็นหยุดเวลา ก็โดน skill damage นะครับก็เลยหยุดไปได้ต้องออกไปไกล แต่ตอนเนี้ยคือ Accelerator คือมันคุมทั้ง map ครับ skill เนี่ยคือแม่งโหดมาก หยุดเวลาไม่ได้แล้วครับ เดี๋ยวมาดูหยุดเวลากันนะเข้า นี่ฮะหยุดเวลามันรีเร็วนะ skill มันเมื่อกี้ก็มาแล้วประมาณยี่สิบวิ เร็วกว่าเจอฮาโร่
ไอสัตว์ไม่ใช่ไหมครับไอ้เหี้ยเกมเลโก้
ต่อไป อ่าน่าจะหมดแล้วครับเพราะตัวดีโอไม่มี skill อะไรเลย โอ้มี skill G ด้วยโอเคเดี๋ยวลอง skill G ไหม ไม่มี roller ไม่มีวะทุกคน roller ไม่มี ไม่มีรถ roller กดตัว H อีกทีไม่ได้ ไม่มี มึงพลังขึ้นเต่าที่อะไรบ่อยยังไอสัตว์ <laughs> เป็นที่อะไรกับพลังขึ้นเต่ากูเลย ต่อไปนะกดตัว G นะฮะ เดี๋ยวนะ ไม่มี damage ยี่สิบนะ ไม่ได้โหดอะไรมาก skill ไม่มีละ หมดละ อยู่เวลานี่แหละ ตัวอันนี้มาละ โหดสุดละสำหรับ บิโอ เนี่ย หยุดเวลาได้รัวๆเลยทุกคน โหดมาก โคตรโหด แต่มันไม่ได้โหดเท่าโกโจหรอก ต่อไปครับโกโจครับ ตัวที่ผมแนะนำในการเอามาเล่น โหดมาก มาดูที่ตีปกติครับ เอ้ย มันบล็อกอันนี้นี่วะ โอ้ มัน combo ได้เลยอะ ไม่ต้อง skill ไม่โหดอยู่นะ เฮ้ย ดีดี ต่อไปครับ skill E ครับ เป็นหมัดฮุกขวา skill R ครับ เป็นเตะ เตะลอยแล้วก็เตะ combo ต่อนะ เตะอากาศ ต่อไปครับ skill T ลูกบอลแดงนะ ยิงระเบิด ระเบิดนะ สีแดง อันนี้เป็นดูดเข้ามานะฮะ ตัว Y ตัว T นี่เป็นระเบิด ตัว Y เป็นดึงดูด อันนี้เป็นเคาน์เตอร์ที่โคตรนานนะทุกคน ถ้าป้องกันเอาไว้ ไปครับ skill G ไม่มี skill H ไม่มี ไม่ทำไมผมอันนี้ไม่ได้วะ ยืนป้องกันไม่ได้วะ <laughs> บ้านะ ต่อไปครับ กด skill Q ครับ เปิดหน้ากากครับ นี่ฮะ เป็นแบบนี้แล้วครับ กด E จะเป็นการฮิวเลือดตัวเองได้นะฮะ แบบนี้เลย จะเป็นสีฟ้าขึ้น ตีครับ เหมือนเดิมครับ skill E ครับ ไม่มี เพราะ skill E ผมกดไปแล้ว ผมกดฮิวเนาะ กด R เป็นระเบิดครับ damage เพิ่มเป็นยี่สิบนะ แรง ต่อไปครับ skill T เป็นดูดเข้ามานะฮะ เป็นแม่เหล็กนั่นเอง ประมาณ skill ฟ้า ต่อไปครับ skill Y ลูกบอลม่วงครับ Purple Hollow นั่นเอง แรงนะ แรงนะ ผมบอกเลย ต่อไปครับ skill F ป้องกันครับ ไม่ได้มีอะไรเลย skill H ไม่มี skill G ครับ มาแล้ว โยฮิเทนไค กานาเกะครับ ดินแดนและมาตาครับ มหนึ่งถึงสองก็ไม่ไม่สามารถเข้ามาได้
その怒りが私。
แล้วก็ดึงหัวออกครับ นี่ครับ อืมเฟี้ยวอยู่นะทุกคน เอาล่ะสำหรับการรีวิวแบบนี้ผมก็มีแค่นี้ครับทุกคนก็ น่าเล่นอยู่นะทุกคน ถ้าใครอยากเล่นก็มาเล่นได้ ดีนะเอฟเฟกต์ถือว่ายอดเยี่ยม แบบชื่อว่า Chaos Timeline นั่นเองครับผม เป็นรวมดาวฮีโร่ เอ้ย ดาวพวก ที่ประมาณนี้นะวะ อนิเมะแล้วกัน วีฟแล้วกัน เออ ประมาณนี้ เออทีนี้ผมก็ไปแค่นี้แล้วครับ สวัสดีทุกคนครับ ขอให้สนุกกับแบบนี้นะครับ ถ้าใครอยากเล่น
Hands up, hands up high, high, can you touch the sky? Hands up, hands up high, high, can you touch the sky? Hands up, hands up high, high, can you touch the sky? Hands up, hands up high, high, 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 hands up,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  hands up high, high, cause breakthrough never dies. Never dies. Cause breakthrough never dies.